สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
สำหรับ Mazda สอง โฉมปัจจุบันได้เปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นรถยนต์ของ Mazda รุ่นหนึ่งที่ขายดี และมีอายุตลาดยืนยาวมาก โดยลากขายโมเดลนี้ต่อเป็นปีที่ เก้า แล้ว ด้วยการแต่งหน้าทาปาก และจากนั้นก็ได้เปิดตัวรุ่นปรับโฉม Minor Change ครั้งที่ สอง ในตลาดประเทศญี่ปุ่น ไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม และในไทยเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งใครก็ตามที่เฝ้ารอที่จะได้เห็นการมาถึงของ Mazda สอง รุ่นปรับโฉม Full Model Change ก็ต้องพบกับความผิดหวังไปตามๆกันครับ แต่ล่าสุดครับ มีสื่อชื่อดังที่เชื่อถือได้จากประเทศญี่ปุ่นอย่าง response dot jp ได้ระบุว่า Mazda สอง จะรับการปรับโฉมครั้งใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยการเปิดตัวใหม่ที่มากับเทคโนโลยีไฮบริดพ่วงด้วยขุมพลังโรตารี่อันเลื่องชื่อในรถยนต์ Mazda สอง และถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ครับ และตามรายงานยังระบุอีกว่า Mazda สอง Generation ใหม่ คาดว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดแบบ e-Skyactiv อาร์ อี วี เช่นเดียวกับที่ติดตั้งอยู่ใน เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ที่ขับเคลื่อนด้วยการใช้เครื่องยนต์โรตารี่ขนาด แปดร้อยสามสิบ ซีซี เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และระบบปลั๊กอินไฮบริด ซึ่งคาดว่ารถรุ่นใหม่นี้จะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนครับ อีกทั้ง Mazda ยังได้เรียกชื่อเครื่องยนต์ใหม่ว่า e-Skyactiv อาร์ อี วี ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์โรตารี่ของ Mazda โดยเป็นระบบส่งกำลังที่ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบแถวเรียง ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พ่วงกับ Mild Hybrid Skyactiv G และเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบแถวเรียง หนึ่งจุดห้า ลิตร Skyactiv D และ Skyactiv X โดยตัวรถ Mazda สอง รุ่นใหม่จะมีจุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์โรตารี่ที่ใส่ระบบปลั๊กอินไฮบริดเข้าไป บนเครื่องยนต์โรตารี่ขนาด แปดร้อยสามสิบ ซีซี ที่ติดตั้งอยู่ใน เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ Rotary อี วี ซึ่งเป็นเสมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มาพร้อมกับการขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ถึง แปดสิบห้า กิโลเมตร โดยทั้งหมดนั้นจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยจะให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร โดยจะมีชุดแบตเตอรี่ขนาด สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ถัง ด้วยการรวมตัวกันของชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าขนาดเล็ก เข้ากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง และน้ำมันขนาด ห้าสิบ ลิตร จึงทำให้เกิดเป็นระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ไม่เหมือนใครครับ นอกจากนี้ครับ เครื่องยนต์โรตารี่จะมีการทำงานที่แตกต่างจากเครื่องยนต์ทั่วไป ซึ่งจะทำงานในรูปแบบสามเหลี่ยมในการจุดระเบิด แทนการใช้ลูกสูบ เหมือนกับเครื่องยนต์ปกติ ซึ่งเป็นข้อดีของเครื่องยนต์โรตารี่ แต่ก็มีข้อเสียคือแรงบิดต่ำ ปล่อยมลพิษสูง และกินน้ำมันมากกว่า ทำให้ Mazda เลิกผลิตขุมพลังนี้ไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ แต่สำหรับ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นั้น จะใช้เครื่องยนต์โรตารี่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และจะได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่สำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยการใช้คุณลักษณะของเครื่องยนต์โรตารี่ที่ติดตั้งอยู่ในห้องมอเตอร์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และถึงแม้ว่าปัจจุบัน Mazda จะให้ความสำคัญกับรถยนต์ เอส ยู วี มากกว่าซีดาน แต่พวกเขาก็ยังไม่ละทิ้งรถยนต์ระดับเริ่มต้นครับ และสำหรับ Mazda สอง ใหม่ ก็จะได้รับการปรับปรุงใหม่ที่ยังคงมาในสไตล์การออกแบบของโคโดะต่อไป และคาดว่าจะมีการออกแบบรูปลักษณ์สไตล์ครอบครัวที่ใกล้เคียงกับ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ครับ รวมถึงภายในห้องโดยสารก็คาดว่าจะถูกติดตั้งระบบ Infotainment New Mazda Connect ครับ อย่างไรก็ตามครับ เราต้องตามลุ้นกันต่อไปว่า Mazda สอง โฉมใหม่นั้น จะรับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดหรือไม่ ทั้งรูปร่างหน้าตาและในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ